ผมว่ามันคงมีหลายเรื่องที่เขาขอแล้วอาจจะ ได้ไม่ทันใจนะครับผมว่าอย่างเรื่อง
อืม
Entertainment Complex เรื่องบ่อนเนี่ยคงเป็นเรื่องซึ่งลึกๆ แล้วมีอะไรสลับซับซ้อนพอสมควร เพราะว่าทางฝั่งฮุนเซนเขาก็ทำบ่อน
อืม
ใช่ครับ Entertainment Complex ของเราเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าทำแล้วฮุนเซนอาจจะไม่พอใจแต่ผมคิดว่าคนทำบ่อนเนี่ยนะครับเวลาเขาจะทำบ่อนเนี่ยเขาไม่อยู่แค่ในประเทศตัวเองหรอกเขาก็คงเล็งว่าถ้าในไทยจะมีบ่อนเขาจะหาทางมาขยับขยายยังไง ทีนี้ไอ้การขยับขยายเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับผู้ยิ่งใหญ่ในบ้านเราคนไหนหรือเปล่า จนมันมีเรื่องกัน
อืม
ผมว่าอันนี้เป็นประเด็น แต่ว่าขออนุญาตเสริมที่ผู้การแต้มพูดนิดนึงคือ จริงๆเนี่ยผมคิดว่านายกของเราเนี่ยคนปัจจุบันเนี่ยสู้เขาไม่ได้แต่ว่าสังเกตให้ดีว่าในคนอื่นเวลาคนอื่นเป็นนายกเนี่ยปัญหาไม่ค่อยแรง
อืม
ใช่ไหมตอนคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยโอเคก็อาจจะมีปัญหาแต่ว่าก็ควบคุมปัญหาได้
ค่ะ
ตอนพลเอกประยุทธ์เป็นหรือว่าในยุครัฐบาลอื่นปัญหาก็ไม่แรง มันจะมาแรงเวลาฝั่งเนี้ยฝั่งพรรคเพื่อไทยเป็นนะครับผมว่าประเด็นสำคัญคือฮุนเซนเขารู้ว่าฝ่ายเราคือนายกเราและครอบครัวเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณเขาเยอะ
อืม อืม
นะครับเขาเคยช่วยเหลือคุณทักษิณไว้ เขาเคยช่วยเหลือคุณยิ่งลักษณ์ไว้นะครับเขาเคยช่วยเหลือแกนนำเพื่อไทยคนสำคัญสำคัญทั้งหมดเพราะฉะนั้นพอเขารู้ว่าฝ่ายเราเนี่ยเคยเป็นหนี้บุญคุณเขาเนี่ยพอเขามีอำนาจเขาขี่เราเต็มที่
ค่ะ อืม อืม
เนี่ยแหละคือปัญหา คือเรื่องคุณแพทองธารไม่เก่งเนี่ยผมว่าทุกคนรู้แต่ว่าไม่เก่งแล้วทำไมเขากล้าขยี้เราเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าฝ่ายเราเนี่ยคือคนที่เคยเป็นหนี้บุญคุณ
อืม
เขาถึงทำกับเราได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นปัญหาของคุณแพทองธารเหมือนที่คุณบุ๋มพูดคือ นายกเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ปัญหากัมพูชารอบนี้มันแรง